คนฉลาดมักใช้คำแค่ไม่กี่คำ แต่คนไม่ฉลาดใช้ทั้งหน้ากระดาษเพื่ออธิบาย ถ้าใครเคยเข้าประชุมแล้วเจอสไลด์ที่มีตัวหนังสือเล็กๆ เบียดกันจนตาแฉะ หรือฟังใครอธิบายเรื่องง่ายๆ แต่พูดวกวนจนงงมากกว่าเดิม คุณเจอความซับซ้อนของคนไม่ฉลาดแล้วล่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวัน แต่เราไม่เคยสังเกต อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยพูดว่า ถ้าคุณไม่สามารถอธิบายให้เด็ก6 ขวบฟังได้ แสดงว่าคุณเองก็ไม่เข้าใจ แต่ในโลกความเป็นจริง เราเจอคนที่ทำตรงข้ามทุกวัน คนที่ฉลาด อธิบายอย่างกระชับและชัดเจน คนฉลาดจะสามารถสรุปประเด็นสำคัญและนำเสนอให้เข้าใจง่าย ปรับรูปแบบการสื่อสารให้เข้ากับผู้ฟัง พวกเขาสามารถรับรู้และปรับการอธิบายให้เข้ากับระดับความเข้าใจของคู่สนทนาได้ ใช้ภาษาง่ายๆ เลือกใช้คำที่คนทั่วไปเข้าใจได้ แทนที่จะทำให้เกิดความสับสน คนไม่ฉลาด อธิบายเรื่องง่ายดูซับซ้อนก็อาจบ่งชี้ว่าเขาเองก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้ง หรือกำลังพยายามกลบเกลื่อนความไม่รู้ของตนเอง ขาดทักษะการสื่อสาร เพราะไม่มีทักษะการจัดลำดับความคิด หรือเลือกใช้คำที่เหมาะสม การให้ความสำคัญกับความสลับซับซ้อนมากกว่าความเข้าใจ บางคนอาจคิดว่าการใช้ศัพท์ที่ยากหรือการอธิบายให้ยืดยาวเพื่อให้ดูดี แต่จริงๆ แล้วการทำให้เรื่องที่ซับซ้อนเข้าใจง่าย ตั้งหากคือความสามารถที่ต้องใช้สติปัญญามากกว่า มีการศึกษาที่น่าสนใจมาก นักวิจัยจาก Harvard Business School พบว่า คนที่ใช้คำยากโดยไม่จำเป็น มักจะขาดความมั่นใจในตัวเอง อยากปกปิดว่าตัวเองไม่รู้เท่าไหร่ คิดว่าการใช้คำยากทำให้ดูฉลาด แต่จริงๆ แล้วผลตรงข้าม บริษัท McKinsey and Company บริษัท consulting ที่ดังที่สุดในโลก กฎข้อแรกของพวกเขาคือ So what? So what หมายถึงการถามคำถามเพื่อให้แน่ใจว่าคำแนะนำหรือข้อมูลที่นำเสนอมีความหมาย มีผลกระทบ และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ช่วยให้ผู้ให้คำปรึกษาเน้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลูกค้า และไม่เพียงแต่การนำเสนอข้อมูล แต่ต้องอธิบายว่าข้อมูลนั้นส่งผลต่อธุรกิจอย่างไร สตีฟ จ็อบส์เคยโดนถามเรื่องซับซ้อนของ iPhone ตอบแค่ "It just works." มันแค่ใช้งานได้ ทั้งที่ iPhone มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อน แต่เขาอธิบายได้ในคำเดียว การสื่อสารที่ดีเท่ากับทำให้คนอื่นเข้าใจ ไม่ใช่ทำให้ตัวเองดูเก่ง ครั้งต่อไปก่อนพูดหรือเขียนอะไรลองถาม เด็ก6 ขวบเข้าใจไหม ฉันพูดจบในลมหายใจเดียวได้ไหม คนฟังรู้ว่าต้องทำอะไรไหม ถ้าตอบได้3ข้อ แสดงว่าคุณเป็นคนฉลาด ถ้าตอบไม่ได้ก็ยังไม่สาย เพราะตอนนี้คุณรู้แล้วว่าต้องแก้ไขยังไง ดังนั้น ครั้งต่อไปที่จะพูดอะไร ลองถามตัวเองก่อนว่า มันง่ายพอไหม ถ้าไม่ง่าย อย่าพูด เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้โลกซับซ้อน เพราะขาดความมั่นใจ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ